ค่ะ
วันนี้หนูทำหน้ากากแจกเหรอคะ
ใช่ เอาผืนผ้าเช็ดหน้ามา
หน้ากากทำจากผ้าเช็ดหน้าใช่ไหมคะ น้ำตาลดูมาจากไหนคะ
อ๋อดูมาจากไอ TikTok
อ๋ออยู่มาจากแอป TikTok อ่ะทำเลยให้เพื่อนๆดู ทำยังไงอีกใส่
ไม่เวลาหนูจะไปโรงเรียนขึ้นอนุบาล3อ่ะน้ำตาลขอทำผ้าเช็ดหน้าไปโรงเรียน
ได้เอาทำยังไงอีกก็ใส่หนังยางไปเหรอคะ
ใช่ แล้วก็ทำแบบนี้แบบนี้
ใส่หนังยางเข้าไปแล้วยังไงต่อ
ก็อยู่ข้างนึงนะคะเพื่อนๆ
อ่า
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเต้นใหม่
เถิบเข้าไปข้างในสิ แม่ถ่ายไม่เห็นเอออ่า
ยิบ ยิบยิบ ก็ อีกข้างหนึ่งค่ะ แล้วก็ พับไป แบบนี้นะ ก็พับ พับไป ค่ะ
เอาเข้าไปข้างในนิดนึงสิเออ ถูกแล้ว
มาให้หนู
แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีอะ
ที่มันหายยังวงที่มันถูกด้าน
โอ้โห
ที่มันซักได้ด้วยนะ
มันซักได้ด้วยเหรอคะ
ใช่
โอเค
ก็ยื่นแบบนี้หน่อยๆ
ยังวงมันจะหลุดแล้วอะ หนูก็เอาเข้าไปข้างในในหน่อยสิ เอา
โยนมาให้
ไม่เสร็จสักทีอะเขาใส่กันหมดแล้วน่ะ
รู้แล้ว ยังหายไปไหนหมดอ่ะ คน
อืม
ยางพี่จ๋าค่ะ แล้วก็
อืม
ยื่นแบบนี้ ก็พับเข้าไป พับ
อืม
ก็ขอทับไว้
พับเซ็ตพับเซ็ตเอาเทปใส่ติ๊กเลยได้นั่นน่ะ
อืมเอายังไงอีก เอาจะได้แล้วไปแปะตรงหน้าเอาจับทีละข้าง โอเค อุ้ย เดี๋ยวจับให้ เอาพับดิ
รถ
ทำหูแข็งๆเฮ้ย หูมันอ่อนก็หลุดเอง
เดี๋ยวตอนน้ำตาลใส่เดี๋ยวแม่ช่วยจับก็ได้ เดี๋ยวแม่ช่วยจับทีละข้าง
ทับไปก่อน เดี๋ยวความหลุด
พับเลยได้แล้วได้แล้ว ได้ นั่นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวตอนน้ำตาลใส่เดี๋ยวแม่ช่วย เดี๋ยวแม่ช่วยจับไว้หนึ่งข้าง น้ำตาลก็ใส่ข้างนู้นก่อนสิแม่จับข้างนี้ให้อ่ะ หันหน้ามาดูซิดูผลงาน สุดยอดสุดยอดเลยค่ะ